ก็ได้อีกแล้วนะจ๊ะ ลูกค้าส่งมาจ้ะ อันนี้เรียกว่า Motor อะไรตัดหมอกตัดหมอกอะไรสักอย่างนั่นนี่แหละจ้ะ เพราะช่างใหญ่ก็เคยพันไปแล้วสองลูก ลูกค้าก็มันพังอีกมันไหม้นะคะ มันไหม้ ก็ส่งมาให้ช่างใหญ่ใหม่ อีกหนึ่งลูกนะจ๊ะ ลูกปืนต้องเปลี่ยนจ้ะมันโดนน้ำดำปิดปี ต้องถอดตรงนี้ออกเปลี่ยนลูกปืน ต้องถอดข้างหลังออกจ้ะ เปลี่ยนลูกปืนลูกค้าไม่เอาอะไรห่อมาเลยนะนี่โชคดีนะมันไม่ ไม่โยนขาหักแต่ดูสิกล่องมันบูบูบี้บี้หมดดูมันกิ้งไปกิ้งมาเนาะ นี่ ลูกค้าไม่เอาอะไรห่อมาเลยนะลูกค้ามาแบบนี้เลยนะจ๊ะก็โดกก็โดกมาแบบนี้เลยนะจ๊ะโชคดีนะขาไม่หักนะจ๊ะ ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่ส่งมาให้อีกนะจ๊ะดูดิ มันเป็นแบบนี้เลย ไม่เอาอะไรห่อขาเลยเนาะ ก็เสร็จแล้วนะคะอันนี้เป็น Motor ตัดหมอกตัดหมอกเลยค่ะลูกค้าส่งมาเนาะ เอ่อจากที่มันเป็นสนิมนะช่างใหญ่ก็ขัดให้มันเป็นแบบนี้เนาะเป็นเบอร์นี้มันเป็นเอ่อ Motor ที่แรงดันสูงความเร็วสูงมากเนี่ยค่ะก็จะพันได้ประมาณนี้เนาะเนี่ยค่ะช่างใหญ่ก็ขัดให้ได้แบบนี้เนาะแล้วอาบวันนี้ส่งให้ลูกค้านะจ๊ะ เนี่ยค่ะทำงานทุกวันนะคะไม่มีวันหยุด ไม่หยุดนะคะปีใหม่ก็ไม่หยุด นี่ส่งของอย่างเดียวค่ะ ส่งของอย่างเดียวนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็นสิบสองนิ้วค่ะหนาสิบสี่รูกลางสี่สิบสี่สายไฟออกหน้าลูกค้าแจ้งมาเนาะเนี่ยค่ะตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ตัวขนาดไหนช่างใหญ่พันได้หมดนะจ๊ะทุกคนนี่เดี๋ยวอาบวันนี้ส่งให้ลูกค้ากันนะจ๊ะเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เนี่ยก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่นะจ๊ะทุกคนเรียบร้อยแล้วส่งงานทุกวันผลิตทุกวันนะจ๊ะทุกคน